มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน หนุ่มทำข้าวกล่อง ถ้าหนูกับน้องหิวก็มาหาพี่นะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์ ผู้ใช้ Facebook ชื่อโดมเผือกขจี ได้มีการโพสต์เรื่องราวของสาวน้อยและน้องชายโดยระบุว่า น้องคนนี้อายุ 9 ขวบ มีหน้าที่ดูแลน้องชายเล็กๆ อีกหนึ่งคน น้องเป็นลูกคนงานก่อสร้างถูกเก็บมาเลี้ยง เพราะพ่อกับแม่ที่แท้จริง ทิ้งเขาไปตั้งแต่เด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มโครงการแจกข้าวฟรี น้องเขาต้องไปหาเก็บใบตำลึงตามรั้วข้างทางมาใส่ไข่เจียว กินกันกับน้องชายระหว่างรอพ่อและแม่เลี้ยงกลับจากที่ทำงาน แต่ตอนนี้น้องมีข้าวกินทุกมื้อ ไม่ต้องอด ไม่ต้องไปเดินเสี่ยงอันตราย เก็บตำลึงตามข้างรั้วแล้วครับ ขอกุศลผลบุญจากการให้ในครั้งนี้ ส่งผ่านไปถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่าน ที่สนับสนุนโครงการข้าวกล่องแจกฟรี ของพวกเราในครั้งนี้ด้วยครับ สาธุครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ